ถึงแม้จะเป็นอดีตผู้เล่นคนสำคัญของทีมแห่งปาฏิหาริย์ แต่คุโรโกะไม่ได้เป็นที่รู้จักของคน เพราะเขาคือเงา สวัสดีครับผม วันนี้จากช่อง ITOY Studio ภูมิใจเสนอ โมเดลมือสอง คุโรโกะ Tetsuya งาน Masterpiece ครับผม สวัสดีครับ คนที่รักของเล่นทุกคนนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็คือเจ้า Tetsuya คุโรโกะนะครับผม จากเรื่อง Kuroko no Basket นะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแรกครับผม เสื้อทีมสีขาวนะครับผม จะมีเวอร์ชั่นที่สองนะครับผม แต่ว่าเป็นเสื้อสีดำนะครับผม แต่แล้วก็จะมีหมามาให้ด้วยตัวหนึ่งนะครับผม สำหรับเวอร์ชั่นที่สอง ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งผลิตนะครับผมในปี สองพันสิบสี่ นะครับผม และตอนนี้ยังไม่มีการผลิตซ้ำนะครับผม ตัวงานโมเดลเนี่ยนะครับผมก็เป็นงานที่ผลิตจาก พี วี ซี นะครับผม เนื้อตันนะครับผม แล้วก็ตัวฐานล็อกเท้านะครับผมจะเป็นฐานน้ำแข็งใสนะครับ แล้วก็ฐานน้ำแข็งแล้วกันนะครับผม ใสนะครับผม ตัวนี้นะครับ เพื่อล็อกเท้ากันล้มนะครับผม และนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเสื้อวอร์มสีขาวจะสามารถถอดออกได้นะครับผม โมเดลนะครับผมจะสูงประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เซนติเมตรนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ผมถอดให้ดูนะครับผมว่าถ้านะครับผมของแท้นะครับผมมันจะสามารถถอดได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นของก๊อปของจีนเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นตัวมาให้เลยนะครับผมไม่สามารถถอดได้นะครับผม อันนี้นะครับผมก็ถอดมาแล้วมันก็จะมีตัวที่ใส่เข้าไปนะครับผม อันนี้เป็นงานมือสองนะครับผมมันก็เลยไม่มีกล่องนะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้รีวิวตัวกล่องให้นะครับผม และตัวนี้นะครับผมก็ได้ขายไปแล้วนะครับผมก็คือได้อัน อันนี้ก็เหมือนกับว่าถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกนานแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสออกมาทำคลิปนะครับ รีวิวตัวนี้ให้นะครับผม เผื่อบางคนที่กำลังสนใจหรือว่าเจอโมเดลตัวนี้ที่ไหนนะครับผม เอ๊ะรายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับผมก็สามารถที่จะมาดูได้จากตัวนี้นะครับผม จะเห็นว่านะครับผมขาทั้งสองข้างนะครับผมจะสามารถถอดออกได้นะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็บางครั้งถ้าเราซื้องานมือสองนะครับผมก็อาจจะสอบถามนะครับผมคนขายนะครับว่าไอ้ตัวขามันเนี่ยนะครับผมมันหักหรือเปล่านะครับผมมันกาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพื่อเราจะได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้องนะครับผมและตัวขามันก็จะมีตัวเหมือนกับมีตัวอักษรนะครับผมบอกอยู่ว่าไอ้ตัวไหนเป็นซ้ายไอ้ตัวไหนเป็นขวานะครับผม ก็นะครับผมจะประวัติของตัวละครนะครับผมก็ชื่อคุโรโกะคุโรโกะนะครับผม Tetsuya นะครับผมสวมเสื้อหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมส่วนสูงนะครับผมประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับผมสมัยนะครับผมตอนที่เขาเรียนโรงเรียนเก่าของเขานะครับเรียนเทโคเนี่ยสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมน้ำหนักนะครับผมก็ที่ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับผมวันเกิดสามสิบเอ็ดมกราคมครับผมกรุ๊ปเลือด เอ นะครับผมอาหารที่ชอบวานิลาเชคนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ